ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนครับมื้อนี้ช่องฮักนก ชาแนล ครับพาพี่น้องมาลงทะเลครับมื้อนี้โอ้ยเบิ่งเป็นตำหนวดปลาหมึกกระดองเนาะพี่นกเนาะ
กรุบกรุบเลยพี่น้อง
กรุบกรุบกรอบกรอบเลยครับมื้อนี้ตำแบบ
ใส่น้ำปลาร้านัวๆค่ะพี่น้อง
จวดๆพี่น้อง เอามากินกับผักสะตอบ้านเฮาครับผักกระถินหน่อย แกมหมักแตงหวานๆครับแล้วก็มีสลัดความกำลังหลาย
ระเบ้อไปใส่ ระเบ้อไปใส่พอดำ
หัวจักเด้อบานนี่
ระเบ้อไปใส่น้อ
อยู่ เฮ็ดได้บานนี่
สวัสดีครับพี่น้องนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีปีใหม่พี่น้องเร็ว
คือหิวก็มูเลยพี่น้องเลย
สวัสดีครับ
มาครับ
สวัสดีปีใหม่เด้อครับแล้ววะ
แสบๆจวดๆนวดใหญ่ๆครับ
หนูเอาหนวดหน่อยก่อนเด้อเอาเบอร์แสบบ่
อืม
อือหืออือหือ
อืม
หืม จวดเลยพอดำ เบอร์จวดอยู่ เอิญพี่น้องมากินปีใหม่แล้ว
อยู่ก่อน เอาไปแล้ว
มากินปีใหม่เด้อครับ
มากินปีใหม่ด้วยครับ
อืม
อืม
กรอบ
ไม่นกตำหรอกอะ อันตอนลวกนะ
แบบว่า มันมีกระดูกอ่อนเนาะพี่น้อง
อืม
อืมหนวด แต่ตัวบ่มีนะครับ <laughs> มีแต่หนวด
ตัวมีมีตัวเนาะ
อืม มันจะหนวด
มาเบิร์กินพักโซ่พี่น้องอะ อืม
อืมตุก
อืม
อืมโช
อืม
ถั่ว
พี่น้องเบิ่งระเบิดระเบิดกินพักโซ่ อื
ครับบ่
ม กินเบิร์ครับ
อืม
กินพักนะสิรอขึ้นอีกกว่าเก่าปกติก็รออยู่แล้วระเบิดนะพี่น้อง อืม
อืม มันเป็นตาตุ่ม
อืม
บนเหนียวนะครับหมึกอันนี้กรอบ
อืม
หมึกกระดอง
มันใหญ่แห้งพี่น้อง
เนี่ย แนวกินบ้านๆก็จักสิหาหยังเนาะมาฝากพี่น้องเนาะ
มันใหญ่แห้ง มันจะสิออมหอยได้สู่พี่น้องกิน อืม อืมเพื่อหนวดหน่อยฮะ
อืมอันนี้สีดำคืออย่างอ่ะ
กินเลย
หลังปีใหม่ยังหลายก็ครับผักสลัด
เบื่อ
อืม
หาตรง
หาอย่าง
เอาตัวนี้กว่า
จนได้ลูกไส้ครับ อืมเอาบ่
อืม
ไปลงหาหนวดคือเบอร์ก่อนอืม
ลองเบิ่งครับ หนวดกลม
กลมตรงไหนวะ
อืมกลม
มันลงเบอร์หนวดอันนี้แซ่บกว่า
อืมนั่นอยู่
อันนี้
หนวดนี้มันกรุบๆครับอืมเอ็นอ่อน
อืม มีแต่หนวดเป็นตาแซ่บเว้ย ระเบ้อ
แซ่บๆจวดๆครับมื้อนี้
ไม่หนวดหลายแบบ
อืม
อืม ผักแดงก็หวานหวาน
เฮ็ดหยัง
พี่น้องท่านใดที่สร้างต้มตีนครับ ท้ายเล็กน้อยครับขนส่งเพิ่งกำลังเปิดพี่น้องเลย
อืมอืม
อืม เอาบักไง
อืม
ตลอดวันพระ
กินปลาระเบ้อก่อน อืม เอาหนวดหน่อยดีกว่าอย่าระเบ้อเอากินน้ำ อืม
พระคือหมักแกงละ
อืมเอา
รอ
มาแปลงรอก่อน
อืม มีแต่แนวกรอบ
อืม
อืม
ๆยำแข่งกัน
เบิร์ดเคยจะกินไหม ข้าวอื่น เบิร์ดมันหนวดอาหาร
ปากกันไง
หนวดหน่อยหรือหนวดใหญ่ อืม
หนวดน้อย
อืม
บุ้ยหนวดน้อยอะ
อืมน่ารัก หนวดหน่อยน่ารักอยู่ แซ่บอยู่
บริหารการไปนั่มครับ
บริหารตัวเองไปนำ
อืม
อืม
คือแซ่บแท้เบิด
บ่
ง่ายกับแซ่บอีกแบบหนึ่งเนาะเอาเบิร์ อืม พอดีครับแฟนเนี่ย พอดีคำ
เพิ่นหน้าระเบ้อไอ้หัว พี่น้องถือหวยบ่ทำ คือบ่เว้าเลยมัน
แซ่บ
หนอบ่ได้แล้วแซ่บ
แซ่บแห้งจนเว้าบ่ได้บ่ระเบ้อ
อย่ามาดำกินเบิด
เบิดอยู่แล้ว เนี่ยมันกรอบเว้ย
อืม
งานกรอบกว่าอีก
อืม ไผก็สิเลี้ยงหมูหันนะ เบอร์ เบอร์ว่าสิเลี้ยงหมูหันพี่น้อง
เห็นอยู่
มือมัน พอใครหน่อยออกมา
มันเป็นอะไรบอกอีก
หืม
อืม
อีก
แล้วมันลงอาหาร
เอานะเอาเงิน
อืม หนวดน้อย อืม พ่อแม่หนวดน้อย
น้ำใบเบอเลย
อืม
อืมเอาอยู่นี่ เอาเองอะค่ะ
เอาเผ็ดแล้วพี่น้องไง <laughs> ใช่เดียว
บ่เผ็ด อืม
อืมมันตันใหญ่ครับบ่
พยายามกินเรื่อยๆแต่อันใหญ่ๆนะ
สนิทบ่ซอยเลยพี่น้องเฮ็ดเบิ่ง <laughs> เบิดหนวดครับ
เมื่ออยาก หมดน้อย
อืม
อื
อ
มื
ม อืม หนวดน้อย
แต่จะเอาน้ำประดำ
<laughs> เรื่องราวของพ่อดำถือ
แบบ มันบ่เผ็ด แต่ว่ามันจวด
คนหน่อยคือรอฮะ
มันเข้ากับหยัง
อืมข้าวเหนียวปลาทอด
เขากับปลาทอดรอเลยพี่น้อง
พ่อแม่นตำบักหุ่งบ่วัน
อืม มันมีบวงสดเนาะพี่น้องเนาะเบิ่ง
จะบอกมันก็ถอดไทย
อืม
แกมผักแกมมีแซ่บ ร้านโลกอยู่บ่นี่อืม
หาอีกก่อน
แม่
ตอนน้อยๆนะพ่อดำนะเอาเอาพ่อดำเอาตอนใหญ่นี่
แม่น โอ้แม่นบ่แม่น ปลาโถ
อิ่มละ
แม่นกเชียวตอนน้อย
เงาใหญ่ๆเลยครับเบิ่ง หนวด
อืมเขามาลงแต่ตอนหน่อยระเบิดอยู่ พอดีน่ารักเลย
อิ่มละ
อืม อืม
มันกินหนักซองเทียบของกัน
อืมแตงพอดำกินบ่เลย
เรืออยู่หนึ่ง
อืมอันนี้ก็พอดำกัด
กันกัด กับปด
อย่าให้อายเพิ่นว่า อย่าให้
บอแม่ไหน สีกีตาร์อย่างวะ
ปีใหม่ผ่านไปครับเฮ็ดงานคือเก่า
อืม
ใช่หนังเฮ็ดกีเฮ็ดกีตาร์
เป็นหยัง
หาง
เฮ็ดกีตา
บอกว่าแม่ เอฟ ซี หรือแม่มันเนาะ
อืมบอกแม่ เอฟ ซี เด้อสิเมื่อเร็ว
ปากกันแดงอยู่นี่
แดง
ฮะ
กันงามอยู่
ฮะ
หืม
พี่น้องถามว่ากันเป็นเทยบ่
กรอบ เป็นพร้อมรับประกันให้
เป็นหรือบ่เป็น บ่เป็นเทยเนาะ เป็นอยู่
หืม ตำปลาหมึกแซ่บๆจวดๆครับมื้อนี้ ฝากตอนพี่น้องเฮา ว่าสิหาแนวอีสานอยู่พี่น้องเอ้ยใต้คอมเมนต์พอดำไม้นะครับตอนนี้ขึ้นยังบ่ออกเลยจักสิกินพี่ทั้ง
ยังกินแต่แกงหน่อไม้แล้วพี่น้อง
ระเบิดน่ะอยากกินหมูหันพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเพิ่นน่ะสิซื้อมาสู่หมูกินเนาะ
ซื้ออยู่บ่ได้ซื้อมาสู่แม่นกกินอยู่
เอาสำหรับพี่น้องท่านใดครับที่สั่งสินค้าไว้เนาะตอนนี้ก็ต้องขอโทษขออภัยเพราะว่าขนส่งเพิ่นหยุดวางปีใหม่เนาะครับเนาะ เฮาก็ตอนนี้กำลังซีเริ่มจัดส่งให้พี่น้องเฮาอีกเทื่อนึงครับเตรียมตัวกินนะพี่น้องเด้อบัดนี้ว่าสิเป็นส้มตีนงัวว่าสิเป็นส้มผักเสียนครับตอนนี้โอ้ยมาแฮงเลย
กระเทียมโทนก็มีเด้อค่ะพี่น้อง
กระเทียมโทนไข่ลูกเป็ดครับเป็นอาหารปลาตามฤดูกาลไข่มดดงมดแดงครับแต่ว่ามันอาจจะแพงพี่น้องเอ้ยเขียดน้อยเขียดกาข้ามครับสำหรับมื้อนี้ครับขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญครับ
มีเขียดน้อยนำค่ะพี่น้อง
คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาครับลำลำรวยๆถูกหวยรวยเบอร์ครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ